ตอนนี้เราอยู่เวียงจันทน์นะครับ มาเที่ยวประเทศลาวนะครับ แล้วมาที่แวะคาเฟ่นะครับ ข้าวจี่นะครับ ชิมเครื่องดื่มอร่อยๆ และขนมปังฝรั่งเศสแบบดั้งเดิมนะครับ ร้านก็ติดกับประตูชัยเลยนะครับ บริการภายในร้าน เห็นไกลๆนั่นนะครับ ประตูชัยนะครับ ที่เวียงจันทน์นะครับ เดินไปนิดเดียวนะครับ สองร้อย เมตร เครื่องดื่มที่เราสั่งมานะครับ คาปูเย็นนะครับ ลาเต้ร้อน คาปูร้อนนะครับ ขนมข้าวจี่ เค้กนะครับ ตอนนี้เราอยู่วังเวียงแล้วนะครับ
หลายครั้งเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ
เราจะพายคายัก
หมุนลงไปหมุนลงไปให้มันตึงๆให้ตึงๆเลยนะครับ
แม่น้ำซองยามเย็น
แล้วอย่าล็อกด้านนี้คือล็อก
ยังไม่ล็อกเลย
กลับหลังอ่า
ตรงกลางนั่งถ่ายรูปสวย
ไปเถิบเข้าไปขยับไป ตื่นนะตื่นเต้นว่ะ อย่างนี้นะ
บรรยากาศดีมากเลยครับ สบายดี ได้เวลาจ้วงน้ำแล้วครับ ครับครับครับ พายคายักแม่น้ำ ซองยามเย็นสนุกมากเลยครับ ว้าว ด้านบนมีพารามอเตอร์ด้วยครับ ลองดูสักหน่อย ฟินไปอีก ที่เรากำลังพายคายักอยู่นี่เราอยู่ที่วังเวียงนะครับ เราพายมาใกล้ถึงที่พักแล้วนะครับ อ่า จำนิดนึง จำนิดนึง วันที่สองเราออกเดินทางแล้วนะครับ เรามาแวะถ่ายรูปที่อ่าวน้ำตรงรีสอร์ทนะครับ อันนี้ก็ภาพบรรยากาศ
ข้างหน้า ถ้าลืมเบรกก็ข้างหน้า หลา ตอนแรกเธอไม่ระแวง
สบายดีเมืองเฟื่องถึงแล้วครับ บรรยากาศวิวดีมากครับ
หนูถ่ายเฮียนาน รู้กันแล้วนี่ ได้รู้นะว่าคลิปต่อไปเป็นยังไง ได้ยังไง
ตกเย็นแล้วครับ
โอเค
มันมองไม่เห็น
มันจะต้องเหลือแค่เนี้ยเออเหลือประมาณเนี้ยผู้หญิงอยู่ตรงเนี้ย เก้าช่อง
ให้มันเขียว ให้มันดังเต็ม
เช้าแล้วครับ เตรียมของใส่บาตรกัน
เนี่ยอัดไปเรื่อยๆจนพระพระเสร็จแล้วค่อยกดปิด
ระหว่างรอ ถ่ายรูปก่อน
แล้วน้องวางไว้ให้แล้วพี่วางให้แล้วครับ ท่านส่งนะ แม่เจ้าจะเอาพระกลับบ้านด้วย อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะ
พระมาแล้วครับ บรรยากาศใส่บาตรตอนเช้าริมน้ำครับ
น้ำไว้ก่อนนะ
เอาน้ำไว้ก่อนเหรอ
เอาเอาร้อยหยาด
เราอยาก
ขวดขวด
เอาขวดน้ำเหรอ
แม่นแล้ว
น้ำไม่ขวดโอ้เห็นพวกเน้นนี้ตั้ง
<laughs>
อืม
ปาจานาสิริสนิจังวัฏปัญจานิโนจตารโย อายุวันโนสุขังภาลังกวดน้ำ ทุกขปตาจนิทุกขปยาปตาจนิพยาสุขปตาจนิสุขหุนตุสัพเพปิปานิโน นาวายายามิ สัพพะทังปุญญังสัพพะทังสัพเพเทวะอนุโมทันตุ สาธุสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเด้อให้เป็นพระอานิสงส์ให้ออกตนญาติโยมหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นศรัทธาแก้วบัวทองห้องนางมโนในใจหวังที่จะได้ยังให้เจ้าได้อย่าจนให้ ผู้ส่วนแห่งปรารถนาเอาแก้วมักซี่ผลนิพพานอยากได้ญาณโลกีสีโรตะกุดเก่าอยากได้หยังดวงแก้วสัมพันโยให้ได้ง่าย เงินให้เจ้าได้หลายๆย่ำเจ้าจับใจใส่ไปขายขายห่างมีเด้อให้เจ้ามีแต่อายุวันนะสุขะภาระ สุขกายสุขใจให้สำเร็จในหน้าที่การงานให้ซื้อได้ขายหมานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเว้นทุกคนทุกท่านด้วยเถิ
สาธุ
ด
อ่า
อาขอเจริญสุขเจริญพรออกตนญาติโยมใส่บาตรหยาดน้ำแล้วอาผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาอยู่ร่วมอปโมทนาบุญร่วมสร้างสาวัดวารามสร้างหอกองหอระฆังกโมทนาสร้างร่วมกันนะโยมเด้ออาเป็นบุญเป็นกุศลที่มีวัดกำลังสร้างหอกองหอระฆังทางเจ้าภาพเจ้าภาพและแผ่ประจุปัจจัยออกตนญาติโยมไปซื้อหินซื้อทรายนะซื้อเหล็กมาทำโครงหลังคานะโยมเนาะเป็นบุญเป็นกุศลสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะโยมเนาะสาธุ
อืม
มือกล้องค่าตัวแพงไหม
เกือบแพงครับ
เกือบแพงใช่ไหม
เกือบแพงแต่ไม่แพงฮะต่อได้
เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ ไปเที่ยวกัน